จับได้เลยครับหมาบ้านนี้ไม่มีกัดครับไถแต่ขนมอย่างเดียวพี่ขวิด อันนี้ไปให้พี่ไป เอาขนมมาไปแลกขนมไปแลกของที่มาส่งไป
อันนี้เนี่ย
อันนี้มาให้ป๋าก่อนเร็วมาให้ป๋าเร็วมาให้ป๋าก่อนมาพี่ขวิดมาเนี่ยมา
ไปก่อนไปก่อน
นี่โอ้โห โอ้ยไม่ถึงมือ
ทิ้งเลย
ทิ้งเลย ตัวนี้พยักหน้าได้นะครับสั่งให้อัด ตัวนี้ตัวสีน้ำตาลถามว่าเอาไหมได้ครับ อย่า วางบนหัวก็ได้ครับ วางพลิกเหมี่ยวนิ่งๆนิ่งๆ
ดื้อจริงกับเราเนี่ยฮะ
พี่มะขวิดเนี่ยสามารถพยักหน้าได้ครับถามว่าเอาไหมเขาพยักหน้าตอบ
เอาเปล่า เอาเปล่า อยากหน้าด้วย
<laughs> ไปรษณีย์ชอบบ้านนี้ทุกคนนะครับ ใครมาส่งเตรียมขนมไว้ให้หมดละ
ไอตัวนี้ทำไมเงียบๆวะ
ตัวนี้อายุเยอะแล้วครับ ตัวนี้อายุ10 ปีนะครับอันนู้นยังเด็กๆอยู่เพิ่งจะ4 ขวบ
ไอ้นี่แก่นเอาป่ะเอาป่ะ
<laughs> เอา
เอาป่ะ
เห่าให้ฟังก่อนเห่าให้ฟังก่อน เห่าให้ฟังก่อนเห่าก่อนฮงก่อนเร็ว
ท้องกันแล้ว
ฮงฮงดังๆดังๆฮงฮงโอ้ย ได้อีกตัวละชิ้นแล้วกล่องเอามาคืนป่าด้วยนะครับเอามาคืนได้ครับเข้ามาส่งได้ เอามาเร็วเอามาเร็ว เอามานี่ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ แวะมาเล่นได้ครับหมาบ้านนี้ไม่ดุครับถ่ายแต่ขนมอย่างเดียว
ได้ครับ